ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ โพสต์ว่ามีผู้ได้รับความเดือดร้อน ในพื้นที่ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เจ้าของที่ดินทำการถมขยะ ทำให้ได้รับผลกระทบทั้งกลิ่นเหม็น และฝุ่น จนเป็นโรคผิวหนัง เคยแจ้งไปทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแต่ทำได้แค่ปรับเป็นเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท นายศักดิ์พรานาทองซึ่งเป็นเจ้าของที่ บอกว่าที่ของตนเป็นท้องนา มีเศษวัสดุก่อสร้าง จึงให้ลุงนำมาทิ้งเอง เพราะตนจะถมที่ ส่วนขยะครัวเรือนไม่ได้นำมาทิ้งเพราะกลัวว่าจะมีกลิ่นเหม็น และจะมีคนเก็บของเก่าที่เข้ามาเก็บไปขาย ส่วนเรื่องกลิ่นอาจจะเป็นกอหญ้าที่โดนน้ำ พอเน่าก็จะมีกลิ่น แต่ไม่ใช่กลิ่นจากขยะ ด้านของนายเปียกซึ่งมีอาชีพเก็บของเก่าขาย บอกว่าทุกวันนี้ตนเข้ามาเก็บของจำพวกเศษเหล็ก และขยะที่นำมาทิ้งก็จะเป็นขยะจำพวกวัสดุก่อสร้างไม่ใช่ขยะครัวเรือน ไม่มีกลิ่นเหม็น บางครั้งมีคนนำหญ้าหรือต้นไม้ที่ตัดนำเอามาทิ้ง พอโดนน้ำมีกลิ่นก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะที่ตรงนี้เป็นทุ่งนาและเป็นที่ส่วนบุคคลที่เจ้าของที่ต้องการจะถมที่อยู่แล้ว จึงนำขยะพวกนี้มาทิ้ง ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นอิฐปูนและดินมากกว่า
เศษวัสดุก่อสร้างเป็นไอ้นี่ครับผมเป็นเศษอิฐเศษดินแล้วก็เป็นเศษหญ้าครับ
อืม
ซึ่ง ผมก็คือจะถมอยู่แล้วคือถมจากนาขึ้นมานี่อยู่แล้วครับผม
จุดประสงค์ของเราคือต้องการจะถมที่
จุดประสงค์คือต้องการจะถมที่
อ๋อคือขยะนี่ไม่ใช่ว่าเขาลักลอบเอามาทิ้งไม่ใช่อะไรเลย
ครับ ครับ
อืม
และตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลอยู่ครับ
อืม
ซึ่งทั้งถนนทั้งอะไรก็ยังเป็นที่ส่วนบุคคลอยู่
ที่เขาบอกว่าไอ้ที่มันมีกลิ่นเหม็นมีอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่มันเป็นมันเป็นเศษหญ้าเศษวัสดุมันไม่มีกลิ่นครับผมขยะครัวเรือนคือเราจะไม่ให้เข้าอยู่แล้วครับอาจจะเป็นหญ้าที่ที่มันอาจจะถูกน้ำบ้างครับอาจกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน